สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปหาเงินง่ายๆมาแนะนำนะครับ ได้เงินจริงนะครับ ผมถอนมาแล้ว แอปนั้นก็คือแอป TikTok นะครับ มันเป็นกิจกรรมใหม่ของทาง TikTok นะครับ และก็นี่นะครับ ทางนี้แหละครับ ถ้าใครที่ยังไม่ดาวน์โหลด TikTok ก็ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ผมจะแปะไว้ให้ และผมจะแปะโค้ดไว้ให้นะครับ ตอนดาวน์โหลดมาแล้วถ้ามันจะมีช่องใส่โค้ดให้อยู่นะครับ สามารถใส่โค้ดผมได้นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอนเงินให้ดูนะครับ ผมก็ถอนไปหลายรอบเลยนะครับ ครั้งนี้ผมก็ถอนอีก ครั้งนี้ผมถอนได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ครั้งก่อนผมก็ถอนไปเยอะแล้ว เข้าเลยนะครับ แล้วก็ตัดภาพมาที่ ทรูมันนี่ วอลเล็ต นะครับ นี่บัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ต ของผมนะครับ ถ้าใครจะสนับสนุนผมก็สแกนได้นะครับ แล้วก็มาดูที่ประวัติการเติมนะครับ ผมขอเซ็นเซอร์รายชื่อไว้นะ นี่ครับ จำนวนเงินที่เข้ามาผมได้ถอนไว้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ พร้อมโค้ดด้วย ได้เงินจริงนะครับ ตอนนี้ของผมขาดอีกสามคน ก็ช่วยกับผมด้วยนะครับ เหมือนกับเป็นการสนับสนุนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ